สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ สำหรับคลิปนี้ นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ เอาของแอดแพนแพนพารวยค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับงวดนี้เป็นใบที่สองนะคะ แอดแพนแพน ลงไปให้ใบแรกเป็น เลขตารางค่ะพี่น้องค่ะเลขตารางนี่ก็เขาดูเขาบ่อย อันนี้เป็นเลข จับเลขเด่นเลข อ่าเน้นของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะใบนี้สิเขาดูเขา บ่อยค่ะพี่น้องค่ะเลขสามตัวก็เขาดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ให้หนึ่ง เก้าหนึ่งหกเด่นหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ หกหนึ่งเก้า แล้วก็หนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งหก เลขล่างก็สิเก้าสี่หกสี่แล้วก็แปดหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาไว้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจ้าเลขเด็ดๆเลขแม่นๆช่องยายวันพาส่องเลขเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ต่อไปเป็นของอ่า แอด นั่นแอดนันลันลาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แอดนั่นนี่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งเฮียนั่นก็อีกท่านหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นเลขเน้นล่างของ แอดนั่น แอดนันลันลาค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นเน้นให้ศูนย์ หนึ่งศูนย์สี่แล้วก็หนึ่งสี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ วิ่ง อ่าศูนย์ร่องสี่ค่ะพี่น้อง โอ้วิ่งศูนย์ร่องหนึ่ง บ่ผิดขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เลขชุดเต็มก็มีศูนย์ สองศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์แปดหนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้เนาะจ้า ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆแอดทุกๆท่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมทาง ช่อง YouTube เนาะจ้า ต่อไปเป็นเลขอ่า สายทหารค่ะพี่น้องค่ะ เลขสายทหารนี่เลขวิ่งของเพื่อนนี่ วิ่งตัวเดียวนี่เขาเกือบทุกงวดค่ะ แต่บาง งวดนี้ เอาเลขที่เพิ่นจับชุดมาให้ค่ะพี่น้องค่ะ เอามาให้เบิ่งย้อนหลังนำสองงวดนะคะพี่น้องเนาะงวดนี้เม็ดเดียวเพิ่นให้ เจ็ดแปดสามห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดสามแล้วก็แปดหกค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วนี่เขา สองตัวงวดก่อนนี่เขาสามตัวตรงๆ เลขบ่หลายหาง เอาไว้พิจารณาเบิ่งอีกท่านหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ไปเปรียบเทียบกับอาอาจารย์ท่านอื่นแอดท่านอื่นเนาะค่ะเนาะ ว่ามันเขาดี เขาเด็ดเขา บ่อยจังใด งวดประจำวันที่สิบหกเดือน สามปีหก ห้าเนาะค่ะอันนี้เป็นงวดวันที่หนึ่งเขาศูนย์เจ็ดกับ ศูนย์ห้าเนาะค่ะเขาทั้งล่างทั้งบนเลยจ้ะ งวดที่ผ่านมาเด้อค่ะเด้อ นี่นี่งวดก่อนหน้านั้นเขา สามโตแล้วก็เขาสองโตค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้า โชคดีร่ำรวยร่ำรวย